เป็นครั้งแรกที่ซื้อรถออนไลน์แบบไม่ดูรถด้วยสายตาตัวเองนะครับมือใหม่มากยังหาจุดที่เป็นตำหนิไม่ได้เลย ก็มั่นใจมากครับว่า เราได้รถที่ดี
โครงสร้างเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถดูแลดีมากเข้าศูนย์ตลอดเช็คประวัติได้นะครับผม สวัสดีครับวันนี้พบกับแมงนัมแต่งรถโปรรถบ้านรถมือสองคุณภาพในโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับผมอ่าวันนี้พบกับผมแสดงว่าต้องมีรถสวยๆเข้ามาใหม่แน่นอนนะครับวันนี้ผมมีเจ้า Mazda CX-5 ปี สองพันสิบแปด เข้ามาใหม่นะครับเป็นสีพิเศษครับสีน้ำเงินแบบนี้โหหายากแน่นอนนะครับผมอ่า สภาพจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีออปชั่นอะไรที่มันน่าใช้บ้างนะครับกับสำหรับเจ้า Mazda CX-5 คันนี้มาชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม เจ้า Mazda CX-5 คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับจะเป็น model change แล้วนะครับอ่าจะเป็นโฉมใหม่เรียบร้อยนะครับกระจังหน้านะครับดีไซน์ใหม่นะครับสวยงามมากนะครับตัดกับโลโก้เจ้า Mazda นะครับอ่าตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ S นะครับจะไม่ใช่ตัวท็อปจะไม่มีตัว Radar Sensing ด้านหน้านะครับอ่าแต่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด สี่ จุดนะครับผม อ่านี่ครับด้าน หนึ่ง สอง สาม และสี่นะครับผมนี่ก็จะมีเป็นสีดำตัดกับโครเมียมทั้งหมดนะครับไฟหน้าสวยมากครับไฟหน้าตัวนี้เป็น Daytime Running Light ด้วยนะครับสวยงามมากๆเลยโคมไฟเป็นโคมเดิมนะครับอ่าไม่มีแตกรายงานนะครับโคมใสแจ๋ว นะครับ สภาพสวยงามมากมีไฟตัดหมอกเล็กๆด้วยนะครับผม อ่า มาดูด้านข้างกันสักหน่อยครับผมด้านข้างนะครับทั้งสี่ล้อเลยนะครับจะมีคิ้วดำด้านนะครับสเปคยางนะครับสอง สอง ห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับคันนี้ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่าเป็นยาง Continental นะครับถือว่ายางยังสภาพดีนะครับยางนี้เป็นยางดีมากนะครับผมสำหรับรถ SUV เนี่ยครับใช้ยางยี่ห้อนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมกระจกด้านข้างครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำด้านและมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเป็น แอล อี ดี นะเนี่ยครับลากยาวมาเลยสวยงามมากๆตัวนี้จะเป็น smart key นะครับหรือกุญแจ keyless นะครับสามารถกดเปิดปิดประตูตรงนี้ได้หมดนะครับผม อ่า ด้านในโอ้เป็นหนังหมดเลยแล้วก็ตัดเนี่ยครับจะมีลายไม้สีดำสไตล์ของเจ้า Mazda เนาะจะมีลายไม้สีดำแล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมต่างๆนะครับ สวยงามมากนะครับ แก้มหน้าซ้ายเดิมนะครับรถไม่มีถอดประตูมานะครับ อ่าก็มาดูฝั่งนี้ อ่าเนี่ยครับง่ายไปดูได้เลยครับผมเม็ดกลมตอกชัดเดิมๆสวยๆเลยครับผมเบาะด้านในครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมอ่าปรับได้สองจุดนะครับผม อ่าปรับความสูงต่ำได้ปรับพนักพิงหลังได้เข้าออกได้นะครับอ่าเป็นเบาะหนังเดิมนะได้เป็นได้เดิมจากโรงงานอยู่นะครับผ่านการใช้งานมาบ้างครับปีกฟองน้ำไม่หักนะครับผม สวยๆงามๆเลยแล้วก็มาดูประตูหลังฝั่งซ้ายครับ รถไม่มีการถอดไปนะครับผมอ่าเดิมๆเลย อ่านี่ หนังต่างๆสภาพดีมือเปิดประตูต่างๆลายไม้นะครับ ถือว่าช่องเก็บของก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ก็มาดู เนี่ยครับเม็ดกลมเรียงสวยครับแล้วก็ดูตรงนี้ เนี่ยครับ ของเดิมจากโรงงานนะตรงนี้เขาจะมีตำหนิไว้นะครับถ้าตรงนี้หายสันนิษฐานว่า รถมีการโดนชนเข้ามานะครับ แต่ถ้ายังมีอยู่ถือว่ารถเดิมครับผม อ่าดูง่ายๆเลยนะครับ เบาะด้านหลังครับอ่า ซี ห้า ก็จะมีเป็นแอร์หลังเนาะเบาะเขาจะค่อนข้างนั่งสบายครับเป็น SUV เนาะเบาะจะจะค่อนข้างใหญ่ปีกเขาจะไม่ได้สูงมากนะครับผมนั่งแล้วมันจะสบายนะครับ ที่วางแขนนะครับแล้วก็ ใส่ที่รองแก้วได้สองอันนะครับแล้วก็นี่ สามารถต่อ ยู เอส บี ชาร์จได้ด้วยนะครับอเนกประสงค์สุดๆเลยนะครับของเจ้า ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้ นี่ สุดยอด ออปชั่นเต็มมากๆยางหลังสเปคเดียวกันครับ สองสองห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับยาง Continental ปี สองพันสิบเก้า นะครับสเปคเดียวกันด้านท้ายนะครับผมชอบไฟเป็นพิเศษนะครับไฟมันสวยงามมากแล้วไฟมันเท่มากนะครับผมเนี่ยตอนกลางคืนนะ เส้นพวกนี้ เป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับสวยงามมาก อ่า เซ็นเซอร์ท้ายมีสี่จุดนะครับผม เป็น สองจุดศูนย์ S นะครับแต่ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือน สองจุดศูนย์ เอส พี เลยนะครับผม อ่านี่ครับมาดูกัน ฝาท้ายเนี่ยมันจะมี marking คิว ซี ของเขานะครับยังอยู่นะครับไม่เคยมีการถอดนะครับผมทั้งสองฝั่งนะเดิมๆเลยน็อตของเขานะครับผม ไอตัวนี้จะเป็นโช้คไฟฟ้าเนาะเนี่ยก็ไม่เคยถอดไปทำไม่เคยถอดแกะออกไปเนาะ ตะเข็บด้านซ้ายก็คือเดิมหมดเลยนะครับ ขวาก็เดิมนะ เดิมหมดเลยครับ คันนี้คือแบบขายความเดิมๆเลยฮะยางอะไรก็ยังอยู่ครบนะยางติดรถของเขาจะเป็นดันลอปหมดเลยครับของ Mazda เนี่ยตัวขันทุกอย่างอยู่ครบแล้วก็ซีลเนี่ย อ่าไหมครับว่าซีลกาวเดิมโรงงานนะรถไม่มีชนท้ายมานะครับฝาท้ายก็ยังเดิม ให้ดูข้างล่างก็ยังเดิมนะครับยางอะไรก็ยังอยู่ครบนะนี่ปิดไฟฟ้านะครับกดตรงนี้เลย อ่ามีกล้องหลังในตัวนะครับเป็นกล้องเดิมจากโรงงานเขานะครับแล้วก็มีปลายท่อสองจุดนะครับ โอเค ด้านหลังฝั่งขวาครับยางสเปคเดียวกันครับผมอ่า ทั้งสี่ล้อนี่คือสเปคเดียวกันนะครับ มาดูความสะอาดหน่อยนะครับนี่พวกตามโช้คนะนะครับว่าจะมีโช้คเดิมของเขาแล้วก็พวกตามตามเขาเรียกว่าอ่าที่ปิดบังโคลนตรงเนี้ย เนี่ยดูเลยครับดูความสะอาดของเขานะครับรถบ้านครับรถบ้านดูง่ายมากครับดูแลดีไม่ดีนะครับดูแค่นี้เลยนะครับ มาดูประตูหลังฝั่งขวานะครับผม อ่านะครับง่ายไปได้เลยครับ เม็ดกลมเดิมตอกชัดครับผมอ่าเรามาดูนี้อีกทีนึงนี่ เมื่อกี้ข้างข้างซ้ายก็มีข้างขวาก็มีเนาะครับเนี่ยตำหนิตรงนี้ ที่เวลาหุ่นยนต์เขาคีบประกอบเม็ดอาร์คกันนะครับอ่า สวยๆงามๆนะครับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ อ่าแผงข้างประตูนะครับโอ้โหยัง หนังยังเต่งตึงนะครับเดิมๆเลยนะฮะ อ่าเปิดประตูฝั่งคนขับต้องมีอะไรครับผมอ่านี่สติกเกอร์เพจนะครับสติกเกอร์เพจมันต้องอยู่ครบนะนี่คือสติกเกอร์เพจเดิมจากโรงงานนะสามารถเอาเลขตัวถังนั้นไปเช็คประวัติได้เลยนะครับรถเดิมๆจากโรงงานนะไม่ได้มีการถอดทำใหม่นะ นี่ก็มาดูหัวน็อตต่างๆเอานี้มาสัมผัสได้เลยฮะเดิมๆสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบนะ อ่าไม่เคยถอดนะครับผม นี่เม็ดกลมเดิมนะครับตอกชัดแจ๋วนะ ทั้งคันนะเดิมๆหมดเลยครับ โอเคแผงข้างประตูฝั่งคนขับก็จะมีจอยสติ๊กปรับกระจกไฟฟ้าเนาะสองสองข้าง ล็อกกระจกเอ้ยล็อกประตูเปิดล็อกประตูเนาะอันนี้ล็อกกระจกกระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะครับที่เหลือก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดาโอเค ไปดูห้องเครื่องกันครับผม เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซินนะครับคันนี้ โอเคมาดูโครงสร้างซะหน่อยโอ้เนี่ยเดิมหมดเลยครับซอกข้างในก็เดิมหมดเลย รถไม่มีชนมานะครับ เนี่ยครับแก้มซ้ายก็เดิมนะครับเบ้าโช้คก็เดิมหมดเลยนะ เนี่ยครับแก้มขวาก็เดิม ฝั่งขวาเนี่ยเอานิ้วมาจับดูด้วยเดิมแล้วก็ข้างในก็คือเดิมหมดเลยนะครับ เนี่ย โอ้โหให้ดูได้หมดเลยครับผมเนี่ยแล้วก็เบ้าโช้คเดิมๆรถคันนี้นะครับรับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตะตกตัวถังนะครับผม โครงสร้างเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถดูแลดีมากเข้าศูนย์ตลอดเช็คประวัติได้นะครับผม อ่าแล้วก็มาดูตามอุปกรณ์ต่างๆนะครับพวกกรองอากาศต่างๆแบตเตอรี่แบตเตอรี่ใหม่นะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับแล้วก็กระปุกน้ำยา coolant นะครับถ้าเกิดรถไม่ดูแลเนาะมันก็ได้จะสึกสีมันจะซีดหมดแล้วนี่เป็นน้ำยา coolant ของเจ้า Mazda นะครับจะเป็นสีเขียวของเขาเดิมจากโรงงาน กระปุกกระปุกอ่ากระปุกตัวน้ำยาฉีดกระจกก็ยังก็ยังใสนะครับ โดยรวมทั้งหมดนะครับ ถือว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพดีมากนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถไม่กี่ปีเองนะครับรักษาสภาพได้แบบนี้นะครับถือว่า เจ้าของเก่ามีวินัยในการดูแลรักษารถเป็นอย่างดีเลยนะครับ โอเค ก็ เนี่ยฝากระโปรงก็จะเป็น ตาม Mazda ของเขาเนี่ยฝากระโปรงเดิม แล้วก็มอก อ่าฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับไม่ต้องกังวลว่ารถจะถูกการเปลี่ยนฝากระโปรงไปนะครับทุกอย่างคือสภาพเดิมหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในครับว่าเจ้า สองจุดศูนย์ S คันนี้ออปชั่นมันจะเยอะขนาดไหนนะครับไปชมเลย อ่าผมเคยทำรีวิวคันตัวดีเซลสีขาวไปเนาะตอนนี้จะเป็นเบนซินตัวรองท็อปนะครับอ่า สภาพด้านในเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ นะครับจะมีเป็นหน้าจออ่าจอ Skyactiv ที่ยิงขึ้นกระจกข้างบนนะครับ โอเค คันนี้เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น เท่านั้นเองนะครับไมล์ไม่เยอะครับไมล์แท้ครับผม สภาพข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมีลำโพงมีซับต่างๆอยู่ตาม ตามด้านข้างเนาะ แอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กคันนี้จะมีสี่จุดครับ จะมีฝั่งคนนั่งนะครับแล้วก็จะมีฝั่งตรงเสากลางนะครับนี่ แล้วก็พวงมาลัยฝั่งคนขับ เนาะ ก็ฝั่งนี้นะครับแอร์แบ็กสี่จุดนะครับผม SUV จะมีแอร์แบ็กค่อนข้างเยอะนะครับ Mazda เนี่ยเขาจะใส่ออปชั่นใส่อะไรมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาจะใส่ใจผู้ใช้งานเป็นพิเศษนะครับออปชั่นเขาจะเยอะมากจอกลางก็เหมือนกันเป็นจอ Skyactiv ตัวใหม่นะครับผมอ่าสามารถปรับต่อเครื่องเสียงต่างๆได้หมดเลยนะครับจะเป็น อ่าสื่อ Entertainment จะเป็น เอฟ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี ต่อได้หมดเลยครับถือว่าแจ่มเลยทีเดียวนะครับผม ก็จะมีช่องเก็บของเนาะใส่วางแก้วต่างๆนี่ขอ ใส่ต่างๆค่อนข้างเยอะครับ เกียร์ก็ พี อาร์ เอ็น ดี ปกติครับจะมีเป็นโหมดสปอร์ตบ้างใครชอบเล่นโหมดสปอร์ตนะมากดตรงนี้ได้เลยนะครับหน้าจอพอกดเดินขึ้นปุ๊บหน้าจอก็จะขึ้นเป็นโหมดสปอร์ตด้วยนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้ปีสิบแปดก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮนะครับผม อ่า มีอะไรอีกที่น่าสนใจนะครับแอร์แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้นะครับผมเนี่ยสามารถปรับสองฝั่งได้นะครับอุณหภูมิจะไม่เหมือนกันก็ได้เนี่ยนะฮะ หรือจะให้เป็น dual ก็กด อ่าหรือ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 ว่าจะแยกฝั่งก็ได้เนี่ยเห็นไหมครับ ทำได้หมดนะครับเป็น push start แล้วเนาะมีกุญแจของเขา พวงมาลัยครับ multifunction มีสองฝั่งครับฝั่งซ้ายไปควบคุมฝั่งสื่อ entertainment ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ ต่อบลูทูธรับสายวางสายได้นะครับผมกดโหมดต่างๆดูหน้าจอได้หมดเลยนะครับ อ่าก็ฝั่งขวาจะเป็น Cruise Control นะครับตัวนี้จะไม่มีเป็น Adaptive Cruise Control นะนะครับจะมีเฉพาะตัว เอส พี แล้วก็ตัว Diesel ตัว เอ็กซ์ ดี แอล เท่านั้นนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับจะไม่ใช่ตัวขับสี่นะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ สภาพต่างๆ สภาพพวงมาลัยแล้วก็สภาพคอนโซลนะครับ อยู่สภาพดีมากเลยนะครับผมโอเค เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่เพื่อนๆได้ชมเจ้า Mazda CX-5 สองจุดศูนย์ S ปี สองพันสิบแปด นะครับผมโหสภาพบอกเลยว่านางฟ้าแน่นอนนะครับคันนี้ใครหารถ SUV ขนาดกลางถึงใหญ่นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ใช้ แน่นอนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆหารถแนวนี้อยู่นะครับลองมาชมลองแวะชมได้นะครับ ว่าตอบโจทย์หรือเปล่านะครับผมรับประกันเรื่องโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันไม่มีน้ำท่วม รับประกันไมล์แท้นะครับผมอ่ารถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ สามารถเช็คประวัติต่อได้เลยนะครับผมหากเพื่อนๆสนใจซื้อทำยังไงครับ หากซื้อสดใช่ไหมครับชำระเงินครบถ้าไม่สะดวกมารับรถเองผมมีบริการส่งรถถึงบ้านท่านให้เหมือนกันนะครับผมจัดไฟแนนซ์ครับโอนมัดจำจองเข้ามาครับผมจะมีเจ้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านก็บริการส่งรถถึงบ้านท่านทันทีเหมือนกันนะครับผมฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube TikTok นะครับอ่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของทางร้านเรานะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมแม็กนัมแล้วก็เจ้า Mazda CX-5 คันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะมีรถสวยเข้ามาใหม่อีกหลายคันนะครับ ติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม